เอ้ย
อยู่วัดค่ะ
วัดไหนคะ
วัดคลองคูค่ะ
อะไรคะ ไปดูค่ะ กลับมาพบกับช่องต้นตาล Channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปไหนกันเอ่ย
ไปงานบวช
ของ
ของใครของพี่เทน
ของพี่แท่นนะจ๊ะเป็นลูกของลุงลุงคือใคร พี่ชายของเราเองนะไม่ใช่พี่ชายของพ่อเราเองนะจ๊ะแม่ อ้าวเงียบโอเค วันนี้เราไปกับใครบ้างนะจ๊ะไปกับคุณป้าที่นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็คุณแม่ของเรานะจ๊ะคุณพ่อน่าจะเดินทางไปที่ วัดก่อนเราแล้วนะคะ งานจัดที่วัดอะไรนะวัดคลองคุนะจ๊ะเส้นนวมินทร์นะจ๊ะทุกคน ไปเราเดินทางไปกันเลย เราได้ถึงวัดคลองคุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่รู้นะพี่อ้อย
อยู่ไหนเอ่ย
ตรงไป
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่วัดค่ะ
วัดไหนคะ
วัดคลองคูค่ะ
กำลังจะทำอะไรอยู่จ๊ะ นั่งรอก้นหัวคุณพี่นะจ๊ะ ไป เราได้ตัดผมนาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งบรรยากาศไว้วิดีโอถัดไปนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ถัดไปนี่แหละวิดีโอนี้แหละ บรรยากาศภายในวัดก็จะมีงานโรงงานเลี้ยงหรือไอติมให้เด็กๆหรือผู้ร่วมงาน ได้กินด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดนะคะน่าจะเป็นเจ้าของงานเป็น ป้า ของเรานะคะป้าดอนนะคะซึ่งเป็นภรรยาของคุณลุงนะคะ ทำอะไรคะ ไม่รู้ค่ะ มาต่อ คิวเพื่อ กินไอติมนะคะ ไปกันเลยจ้า เราได้ไอติมของเราแล้วนะคะเราต้องหาอะไรกินรองท้องก่อนเพื่อรอขบวนแห่นาค พี่ชายเรา ประมาณนี้ จอยเขาเรียกว่ารสอะไรนะรส ชาไทยปะ แล้วก็ มี วานิลาละลายไปอีดอกมัวแต่พูด ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อะไรจะทำอะไรกับกล้องฉัน
เอาปิดกล้องนะ
ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ
หนูไม่ชอบกินไอติมอยู่แล้ว
ชอบกินไอติมอยู่แล้ว
ใช่ชอบกินอย่างอื่น
ฮะน้ำโค้กเหรอคะ
โห
MK
อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เยี่ยมเลย
MK ฟรีใช่ไหม
ฟรีค่ะ หาคนเลี้ยงค่ะ
<laughs> จะหาทำ ใช่อ่ะ เหนียวนึบเลย งั้นไปเจอกันตอนแห่นาคเลยนะคะบ๊ายบายเจอกันนะบ๊ายบายไปค่ะ กล้องอยู่นี่ว้าตก ไปค่ะ กล้องไม่ค่อยชัดนะ น้องตาล ตอนนี้ก็เริ่มแห่กันแล้วนะคะ ไปเลยจ้า ร้อนมากพี่ดอก ไม่ได้พูดเลยนะไม่ได้พูดนะ <laughs> ไม่ได้พูดนะ ป้าจะพาไปดูบรรยากาศกัน อะไรนะ งานแห่นาคของพี่ชายเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราได้อะไรมา ดูอันนี้คือเหรียญที่เราได้ไปแย่งมาเมื่อกี้นั่นเองแบบกว่าจะได้มาคือเหนื่อยมากเอาแบบเหนื่อยแบบสุดๆอ่ะ คือแบบเล็บ ไม่ต้องไปห่วงมันช่างแม่ง แต่ได้นี้มาก็ภูมิใจแล้วใหญ่ ลงทุนคือสุดก็จะได้มา แบบว่าเหนื่อยมากคือร้อนมาก แต่ว่าคลิปตอนที่อะไรนะ
ดูดิแม่ เราก็นำโคกมาก
ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลาแล้ว
ใช่ไม่มีเวลาถ่ายตอนอะไรนะ
ไปแหละ
ตอนเก็บเหรียญนะประมาณนั้น
เนาะ
เก็บมือด้วยนี่
ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
เก็บเด้อ
ผมก็ได้เยอะเหมือนกันครับ
ได้เยอะหรอ อันไหน
ดูอยู่ในกระเป๋า
ของฉันได้น้อยสุดจ้ะ
งั้นเดี๋ยวไว้รับที่ห้องเลยนะครับ
เพราะว่าฉันยืนเก็บเขาไม่ได้วิ่งเก็บ
อ่ะนี่ครับ
ฉันเก็บตามพุ่มไม้จ้ะ
ไปเจอกันที่ห้องเลยนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
มันตกลงมามันก็เก็บ
เราได้ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานับเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ นับอะไรนะ นับเหรียญโปรยทานที่ เราได้มา ว่าได้ประมาณกี่อันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้แอบ ไปนับมาแล้วแหละว่าได้ทั้งหมดประมาณ61อัน แต่ว่ายังไม่นับเหรียญไงว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ว่า แอบเก็บมาประมาณ 2-3 อันแล้วแหละ นี่เห็นไหม 1 2 3ไป เรามาแกะกันเลยค่ะ อะไรนะแม่ เอ็มถูก ใหญ่มากเดี๋ยว แกะยากมาก ได้ไหนดึง อะไรไม่เมื่อยหรอ แกะยากมาก งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกครั้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นกว่าแบบได้พูดผิด กลัววิดีโอ มันยาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ค่อยกลับมาพบกันนะ เราได้แกะเสร็จและนับเหรียญเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณ7กอง กองละ10บาทนะ ทั้งหมดประมาณ70บาท ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เห็นปะ ดู เดี๋ยวนะ ร่วง นี่ อันนี้คือแกะจริงๆ บ่อยตอแหลเลย อันนี้เรื่องแท้ อันนี้ของแท้ ยังไงก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องต้นตา Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook แล้วก็ IG ของน้องต้นน้องตาลไว้ด้วยนะ หากใครจะติดต่องานสามารถติดต่อได้ 2 เบอร์นี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป อื่นๆนะจ๊ะ ไปดูกันด้วยนะ อย่าลืม บ๊ายบาย